เหงา ก็แย่ โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้เราอยู่กันอีกครั้งกับเกม Slime Rancher ไม่ได้อยู่กันสนานเลยเกมนี้นะครับ เดี๋ยว มันมีอัปเดตใหม่ใช่ไหมนี่ไงด้านบน 0.3.0 B เวอร์ชั่นใหม่นะครับ มีสลามตัวใหม่ด้วย เพราะงั้นเราจะเคลียร์ฟาร์มตรงนี้ก่อนเพื่อจะได้เอาสลามตัวใหม่มาใส่ได้เนาะ เคลียร์ก่อน โอ้โห นี่ดูดเร็วมาก เดี๋ยว ดูดเร็วเวอร์ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนก่อนจะดูดออกมาได้แต่ละชิ้นนะครับ ก็โอเคละ ก็ถือว่าดี แล้วก็ส่งไปครับ จะได้เอาไปขาย ยิงไปทางนู้น เป็นเส้นเลย เหมือนเดิมเด้ แต่ภาพสวยขึ้นนะ มีหลายๆอย่างสวยขึ้นเลย เดี๋ยวจะพาชมกัน แต่ก่อนอื่นขอแบกไอ้ค่าเงินอันนี้ออกไปก่อน ไอ้ pot พวกนี้ ออกมาให้หมด แมวร้องครับ แมวที่บ้าน ร้องดังด้วยวันนี้ เดี๋ยวดึงออกมาให้หมดก่อนนะครับ หวังว่าตัวข้างๆจะไม่กินนะ อย่ากินนะ ไม่อยากให้รวมร่างกัน เดี๋ยวต้องเอาไปฆ่า นี่ตัวในกรงผมก็เอาไปฆ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็เลยโล่งแบบนี้ ก็ถือว่าดี สลามชนิดใหม่มีชนิดเดียวด้วย แล้วกรงผมก็เต็มเรียบร้อยแล้วทุกกรงเลย เพราะงั้นก็เลยต้องเอากรงเนี้ย กรงที่เป็นสลามรวมร่างมาฆ่าทิ้ง โคตรใจร้าย เลี้ยงมันเก็บเงินมาตั้งนาน ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปซีเรียส เดี๋ยวค่อยทำใหม่ก็ได้ แต่ตัวเก่ามันก็ มองเท่งไปแล้วนะครับ ตกน้ำตายไปแล้ว ไปครับ ไปขายกัน โอ้โห แล้วมากองอะไรกันตรงนี้เนี่ย ไม่เป็นไร ไป ขายของ ยิงก่อนครับ ยิงอย่างเร็วอะ เมื่อก่อนนี้ก่อนจะขายได้ ดู โคตรโหด โอเคครับ มาดูตรงนี้อีก 50 ชิ้นหรือเปล่า ใช่ไหม 50 พอดีเนาะ อึ๊บ อึ๊บ โอเค หายไปไหน3 อีก2 อีก2หายไปไหน เจอแล้ว ขายต่อ ขายอย่างเร็วอะ เมื่อก่อนต้องตัดคลิปเลย ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว โอ้โห ยิงยักโหด มีบางจุดนะครับ ทำให้ผมแหลกเลย จุดที่เลี้ยงสลามเยอะๆ ตอนแรกผมเดินทั่วดูแล้วแหละ ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปไหม ว่ามันเล่นต่อจากเดิมได้ไหม มันเล่นต่อจากเดิมได้นะครับ อยาก save ก่อนเลยเนี่ย อันนี้ save ก่อนของผม 29 วัน ความจริงเล่นไม่ถึงหรอก เราก็เปิดทิ้งไว้ แล้วก็ลืมดู เวลานี้ผ่านไป หลายหลายวันเลย เนี่ยครับ ข้างหน้าเห็นนะ ภาพสวยขึ้นเนาะ เนี่ยพอมองใกล้ๆมันเป็นพิกเซลด้วยอ่ะ อย่างโหด สลามของเราครับ ยังต่อตัวน่ารักฟรุ้งฟริ้งเหมือนเดิมนะฮะ ตัวสีชมพู สดใสร่าเริงแล้วก็หลับด้วยนะ ยังกาไอ้นั่นน่ะ ดังงก ไปครับ ไปดูสลามของเรากันดีกว่าครับ ผมเลี้ยงสลามไว้ในถ้ำเนาะ มีหลายชนิดเลย มีทุกชนิด แต่ข้างในนี้จะ แหลกเล็กน้อย <laughs> เนื่องจากสลามมันเยอะเวอร์ นั่นครับ ตัวระเบิดขอไม่เข้าไปใกล้แล้วกันนะ แล้วก็แมวอยู่งั้นครับ ส่วนไอตัวพวกนี้ก็เป็นตัว เดิมๆนะครับไม่มีตัวใหม่เลยเดี๋ยวตัวใหม่เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บกันวันนี้เลย เราไปหากันเลยดีกว่ายังไม่ได้ลองเดินดูเลยว่ามันอยู่ตรงไหนของแบบเพิ่งเปิดเข้ามาแล้วอยู่ในฟาร์มนี่แหละจัดการอะไรหลายๆอย่าง ปึ๊บ นี่ครับตัวน้ำโหโคตรน่ารักอะ่ะ แบบมันละลาย <laughs> เป็นเยลลี่ละลาย ปึ๊บ นี่ ฟุ้งฟิ้งเลย เก็บมาเยอะนะครับเนี่ยแล้วก็ดู <laughs> มีมิติขึ้นสวยงาม ชอบตัวนี้สุดละมันดูดีอ่ะ ปึ๊บ ไป แล้วเหมือนเมื่อกี้ ดูดน้ำไม่ขึ้น มีอัปเดตใหม่นะครับเป็นอะไรอัปเกรดกด E นี่ครับอัปเกรดถังเก็บน้ำนะครับในตัวนี่ด้านขวาสุดยอดมีช่องแยกให้ จากที่มี4ช่องมานาน แล้วเวลาปกติเราดูดไอ้พวกเนี้ยเราเผลอเก็บน้ำมาด้วยนะตอนนี้ไม่ต้องกังวลแล้วเพราะมันมีช่องแยกให้ละถือว่าดีดีมาก ดีใจจริงๆที่มันอัปเดต อึ๊บเรียบร้อยครับเต็มแบกมาทำไมไม่รู้แบกไว้ก่อน ดูดน้ำมาหมดแบบนี้มันจะอยู่ได้ไหมเนี่ยโอ้โห แห้ง ขอโทษ แต่คืนน้ำให้เดี๋ยวค่อยไปดูที่อื่นเอาก็ได้ มันต้องใส่น้ำให้มันนะไม่งั้นน้ำจะแห้งไม่รู้พวกนี้มันกินน้ำหรือเปล่า ต้องคอยเอาน้ำมาใส่ให้เรื่อยๆหรือเปล่าไม่รู้นะ ไปครับไปหาสลามกันดีกว่า ลุย นี่ตรงนี้ quest เหมือนเดิมเลย มีอะไรบ้าง เป็น quest เดิมนะครับหาพวกนี้มาใส่แล้วจะได้ของตอบแทนแต่ก็ <laughs> ไม่เห็นจะเคยคิดว่าคุ้มรู้สึกขี้เกียจ ไม่เป็นไรไปเล่นกับสลามตัวใหม่ดีกว่า ไปครับหาเมื่อก่อนนี้ตั้งแต่คลิปแรกๆนี้วิ่งไม่เป็นนะครับเป็นง่อยมาตั้งนานเดินอย่างเดียว เดี๋ยวหาถ้ำก่อนรู้สึกว่ามันจะอัปเดตถ้ำมาใหม่นะครับก็ต้องเดินหานิดนึง ส่วนไอ้ตัวพวกนี้ก็ตัวเดิมๆฮะไม่ใส่ใจมันละปล่อยมันไปครับ ตามชีวิตของพวกมันเอาเดินวนกลับมาที่เดิม <laughs> ไม่เข้าใจ ไปเดินลุยหา ตรงนั้นเราฆ่าไปแล้วเนาะไอ้ตัวใหญ่ๆจำได้นะครับตั้งแต่ part แรกๆละ ว่านี่เมื่อก่อนก่อนจะเก็บไอ้ตัวพวกนี้ได้แต่ละตัวยังนานวิรวมร่างกันแล้ว <laughs> เนี่ยเมื่อก่อนก่อนจะเก็บได้อ่ะกินไปครับอึ๊บ วับ อ้อ เป็น pink slime มี <laughs> ผมตั้งเป็นซุปเปอร์ไซย่าเมื่อกี้เหมือนเจออะไรแบบ นี่ไงเจอถ้ำแล้ว ลองเข้าไปดูกันเลย จะเจอตัวอะไรบ้างครับ เขตอันตรายรูปหัวกะโหลกหรือว่าเป็นจุดที่โจรสลัดเข้ามาบุกเบิกแล้วเลยปักธงไว้ ธงมันไม่แข็งแรงพอต้องปักเป็นป้าย มันโนแป๊บ เดี๋ยว อ่างต่ออยู่ไหนนี่ไงน้ำถ้าเราดูดน้ำหมด <laughs> ได้ไหมเนี่ยน่าจะดูดได้เนาะอู้เจ็บเจ็บเจ็บ ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนั้นก็เป็นพวกเขาเรียกตัวอะไร <laughs> จำไม่ได้แล้วไอตัวใหญ่ๆ My All My นะครับ ปลดล็อกเป็นเหมืองใหม่ น้องประตูเปิดยังไหล อ๋อ เปิดแล้วครับ ใช้กุญแจแล้วด้วย กุญแจที่เก็บมาเนิ่นนานที่ไม่รู้ว่าไปทำอะไรได้ เปิดเรียบร้อยแล้ว สลามหน้าตาเดิมๆหลอกสลามอะ แถวนี้มีแม่น้ำนะครับ ตกลงไปก็น่าจะม่องเท่งเหมือนเดิม <laughs> น่าจะว่ายน้ำยังไม่เป็น ไม่เคยพัฒนา อือหือ เฮ้ยมีเศษเงินออกมาด้วยโคตรเท่ แน่หน้าตาเดิมๆครับ แต่มันออกอ๋อ นี่ดึกแล้วเนาะ6 โมงเย็นละ <laughs> นี่เราเล่นมา6 ชั่วโมงแล้วจาก11 โมง ไหนครับสลามใหม่ มีแต่ตัวเดิมๆนะ เพราะงั้นเราก็ ช่างหัวมัน <laughs> ปล่อยมันไป เดินผ่านไปก่อน มีทางไปต่อนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรใหม่ๆเนอะมีพวกแร่อะไรพวกนี้ซึ่งเก็บไม่ได้ ต้องมีพวก pickaxe อะไรพวกนี้ก่อน แต่ pickaxe ธรรมดาอาจจะขุดไม่ได้ต้องใช้ diamond pickaxe อะไรประมาณนี้เนาะ ทุย อ่ะเดินเข้าถ้ำต่อ อุ้ย ตัวอะไร ล็อกสลามยักษ์ อ้ามอ้ำอ้ำ อ้ำไม่มีอาหารให้กินน้ำไหม อึ๊บ เล่นสงกรานต์สงกรานต์ผ่านมาแล้วนะ มีเห็ดให้เก็บด้วย เก็บไม่ได้ เดินหาก่อนนะครับ แถวนี้ไม่เห็นมีสลามตัวไหนเลย สงสัยเป็นที่อยู่ของบอส มันก็เลยไม่มีสลาม มินิสลามมาคอยวุ่นวายแถวนี้ ถ้ามันตื่นขึ้นมามันคงงับหัวขาดหมด เอาเราขึ้นไงเนี่ย ปึ๊บ บิน บินได้นะครับ เกมนี้ บินไม่ขึ้น หาทางขึ้นแป๊บ มันบินให้สูงขึ้นได้แค่นิดเดียวนะ แต่มันก็บินค้างไว้ได้ เพราะงั้นต้องหาทางขึ้นแคบๆก่อน ปึ๊บ ใช่ไหม หรือว่าเรามโนที่จริงมันไม่ใช่ทางขึ้น <laughs> ปึ๊บ โอเคครับ อยู่ในระดับเดียวกันแล้ว บินถึงแน่นอน รอ energy ขึ้นมาก่อนไฟฟ้า ไปลุย หลอดไฟฟ้านะครับ มนุษย์เรานี้ใช้ ทุย ไม่ใช่ <laughs> ใช้เครื่องนะ ไม่ได้ใช้แรงไฟฟ้าบินเอง ใช้เครื่องบินแต่เรามองตัวละครของเราไม่ได้นะ ก็เลยมองไม่เห็นเครื่องบิน เครื่องบินที่อยู่บนฟ้า ไม่ใช่แล้ว ไก่ครับ ไก่ตัวเดิม ลัสโต เอ้า ปีมันโผล่ขึ้นบนหัวเท่ <laughs> แล้วก็ผสมกันอีกแล้ว ไม่เข็ด มีแม่น้ำครับ น้ำนี้ก็สวยขึ้นเยอะเนาะ ตุ๊บ ใครชื่อน้ำก็ดีใจด้วยนะครับผมชมเมื่อกี้อุ้ยนี่ไงตัวใหม่แล้วมีออโรรา <laughs> ติดพิษ ดูดิอย่างกับเอเลี่ยน แหละสลามนะครับล่วงไปแล้วตัวหนึ่งไม่ยอมตัวสีเขียวด้วยมันมีออร่าอย่างเท่ถือว่าเท่มากชอบ ตัวใหม่นะครับสลามตัวใหม่ โผล่มาเยอะเลย เดี๋ยวเราเก็บกลับบ้านไปดีกว่าเอาไปเลี้ยงไม่เคยเลี้ยงเลยต้องเอาไปวิจัยละว่ามันทำอะไรได้บ้าง เนี่ยอย่างกับใส่หูฟังเนาะเบา ดูในรูปซ้ายล่าง ในเลขหนึ่ง ยังสวยอ่ะแล้วก็ดูดน้ำไปอีกเอาไปใส่ที่บ้าน น้ำมันจะแห้งไหมเนี่ยถ้าเราดูดไปเรื่อยๆเนี่ย น่าจะเดี๋ยวเราลองเอาน้ำไปถมบ้านดีไหม <laughs> ว่าน้ำมันจะท่วมไหมมันไม่น่าจะท่วมหรอก ชอบมโนไง โอเคครับแถวนี้ก็ นอกจากสลามใหม่ไม่มีอะไรใหม่ๆเลยเหรอเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามีอะไรใหม่ๆบ้าง เนี่ยครับไอ้ตรงนี้ยังมีงงๆอยู่อีกอันหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าคือตัวอะไร แล้วตรงนี้ครับ มีอีก3อัน 3อันที่เราต้องไปปลดล็อกเนาะว่าเผื่อมันเป็นของใหม่น่าจะมีเข้ามาแล้วแหละมันถึงได้มี question mark แบบนี้ ไปครับไปหาของใหม่กันดีกว่า เนี่ยเดี๋ยวเราสำรวจถ้ำให้ครบก่อนเนาะนอกจากตัวใหม่แล้วสลามก็น่าจะมีแค่ตัวเดียว ชนิดเดียวแล้วก็ไอ้งงๆนั้นคงเป็นตัวอะไรสักอย่างขอดูหน่อย ตัวอะไรไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเดินไปก็เจอเนาะ ผมไม่รู้นะครับว่านอกจากไอ้สลามนี้มันจะมีตัวอะไรเข้ามาเพิ่ม ไป อ้าว กระแดะตันซะแล้วนี่เดินได้อยู่กล่องครับเปิดกล่อง อึ๊บ กุ๊กไก่เข้าไปในกล่องได้ไงโดนใครทำร้ายมาเอามาแพ็คใส่กล่อง อยากกลายเป็น KFC แน่เลย อุ๊ยนี่จุดวาร์ปกลับเรายังไม่กลับเนาะเดี๋ยวเราขอสำรวจก่อนข้างบนขึ้นได้ข้างบนไปไหนเนี่ย ตรงนู้นก็ไปได้เนาะแต่เดี๋ยวเราลองเดินตามทางก่อนนะครับ อุ๊ย อันนี้ป้ายบอกว่ากำลังก่อสร้าง น่าจะอนาคตก็น่าจะมีทางนู้นไปต่อเนาะ ทางโคตรไกลน่าจะบินไปไม่ถึง ตรงนี้เราก็น่าจะบินไม่ถึงนะครับถึงไหมถึงแหละอึ๊บ ตกไหมตกอะตกไหมตกอุ้ยไม่ตก อุ้ยนี่ไงเหมืองที่เรามาเมื่อกี้ หมดแล้วเหรอมันน่าจะมีทางซ่อนอยู่นะเดี๋ยวเราลองหาดูก่อน ปึ๊บตรงนั้นเป็นทางที่เรามาแล้วตรงนั้นน่ะเราเคยไปยังเดี๋ยวเราลองเดินให้ทั่วดูก่อนนะครับ เผื่อจะเจอผลไม้หรือผักใหม่ๆนี่ไงทางนี้ อุ้ย โดนอะไรแล้วนี่เล่นอะไรกันอยากเป็นดังโงกจริงด้วยต่อตัว3ตัว น่ารัก ทางนี้ตันอีกแล้วนะครับ ไปดูทางนี้กันทางนี้ยังไม่เคยไปเลย วิโยอีนี่ไงมันรวมร่างกัน บูมแหลก โยนทิ้งสิวิดูตามันตาเขียว เอ้ยล่วงไปละไม่ช่วยละบ๊ายบาย มันคงไม่มองเท่งหรอกเนาะมันคงอยากลงไปเล่นน้ำไงเพิ่งผ่านสงกรานต์มาหมาดๆโอ้นี่ไปต่อได้ครับโอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวเรากลับบ้านไปค่อยลองนะว่ามัน โดนเต็มหลอดแล้วมันจะเป็นยังไง เครื่องหมาย <laughs> เครื่องหมายอันตรายใครเอามาติดไว้ ไม่ใช่พวกสลามเนาะ โอ้เลือดเราเยอะ เลือดเยอะนะครับไม่ต้องกลัวเลยว่าจะม่องเท่ง ดูดต่อ นี่กะจะเล่นใหม่เหมือนกันนะแต่ก็ <laughs> รู้สึกว่ามันซ้ำๆอ่ะมันไม่ค่อยมีอะไรให้ท้าทายก็เลย มาเล่นต่อดีกว่า สบายกว่าเยอะเล่นมาตั้งนานแล้ว ก็เสียดายเหมือนกันไงก็เลยเล่นต่อดีกว่า ไปดูออกไป ไม่ต้องการเราต้องการแค่ตัวเขียวๆมาครับ ทางไหนไปต่อได้อุ้ยเมื่อกี้ นี่ไงไปต่อได้ จะเจออะไรไหม แถวนี้มืดมากเลยอ่ะอยากดำลงไป <laughs> คิดถึงเกมอะไรอ่ะ ชื่อเกมอะไรวะ จำไม่ได้ละเกมที่ ไปหาอาหารใต้น้ำเล่นอยู่ในน้ำสนุกดีนะครับ วิเรานี่มีอีกตัวด้วยแป๊บหนึ่งนะ จะเยอะไปไหน แหลกเล็กน้อยนะครับ frame rate ตก อึ๊บ ตันแล้วนะครับมี2ตัวให้มาพิชิตเดี๋ยวเราค่อยหาอะไรมาให้มันกินมันกินอะไรอะจำไม่ได้ละ ล็อกสลามนะครับ กินพวกผักนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราค่อยหาผักมาให้กิน ไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเอามาให้ น่าจะได้พวกกุญแจเหมือนเดิมเนาะแล้วก็รออัปเดตครั้งใหม่ อุ้ยตรงนั้นยังมีทางไปต่อเดี๋ยวเราไปต่อกันใช่ทางนี้ไหมหรือว่าทางนั้นทางนี้เนาะ บินไปครับบินนะบินไป ไปลุยต่อวิ่งเลย <laughs> จะเดินทำไมให้เสียเวลา วิมีน้ำพุด้วยวินี่ไงน้ำท่วมอย่างเท่อะ ไม่เก็บไปแล้วเนาะไม่เก็บสลามตัวอื่นไปแล้วครับเดี๋ยวจะทำให้ฟาร์มเราแหลก ฟาร์มนี้ยังแหลกเลยตอนนี้ แถวนี้ไม่มีอะไรแล้วเพราะงั้นเดี๋ยวบินไปข้างหน้าต่อ อันนี้ใช่ข้างหน้าเนาะไม่ใช่ย้อนกลับมานะ นี่ถือว่ากว้างเลยอะกว้างพอๆกับ map เก่า <laughs> map เก่าทั้งหมดรวมกัน กว้างมาก ไปครับไม่ใช่เดินวนนะ อึ๊บวิ่งวิ่งวิ่งวิเจอถ้ำด้วยเดี๋ยวขอดูข้างบนก่อนมีอะไรนี่ผลไม้เดิมช่างมัน ช่างมันไม่ยุ่ง ไม่สนใจ ของเก่าก็เงี้ย ไม่สนใจหรอก ไปครับวิ่งต่อ อึ๊บ วิเจอถ้ำอีกแล้วครับ ใช่ถ้ำเดิมไหม ไม่ใช่เนาะถ้ำเดิมของเรามันบินไม่ขึ้นใช่ด้วยแป๊บนึงนะ ใช่ไหม ใช่เหรอ ไม่ใช่หรอก ใช่ครับ <laughs> เอาเป็นว่าใช่ โอเคครับ เดินวนกลับมาที่เดิมแล้ว แต่มันน่าจะมีทางไปต่อเนาะ เนื่องจากมันมืดๆ ก็เลยมองไม่ค่อยเห็นทาง แต่ขอลองเดินกลับไปดูก่อนว่ามันมีทาง ไหนอีกไหมตรงนี้ ตรงนี้น่าจะไม่มีทางไหนแล้วนะครับ แต่ข้างในน่าจะมีอีก อุ๊ย energy หมด เรียก energy เลย ติด Stardew ไง นี่ครับ มันจะเขมือบ เอ้ย กินไปแล้ว แล้วก็แยกร่าง กินอีกไหม วิมันจับไก่กิน โอ้ย น่าสงสาร ตัวใหญ่ด้วย กินไม่เลือก ดูดมาดูเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยมาเยอะเกิน ไปครับไปต่อกันดีกว่า อย่าไปสนใจพวกมัน ปล่อยชีวิตของพวกเขาไป อันนี้คือถ้ำที่เรามาใช่ไหม ใช่ไหม ใช่แหละ ใช่หรือเปล่า หรือว่าไม่ใช่ ทางใกล้ๆ ใช่ครับ เป็นทางที่เรามาเนาะ อยากได้ minimap จัง map กว้างแบบนี้อยากได้ minimap มาก เฮ้ย ทางซ้ายยังไม่เคยไปเลย ตันนี่เองก็เลยไม่เคย มีทางไปไหม ไม่มี วิ่งต่อ วิ่งจน energy หมด ฮึบ เดี๋ยวหาทางก่อนนะครับ สลามเยอะมาก แหลกเล็กน้อย ปึ๊บ สำรวจต่อ เผื่อจะเจออะไรใหม่ๆ ยังไม่เจอผลไม้ใหม่เลยอ่ะ อยู่ตรงไหนอ่ะ หรือว่าไอ้เหมืองนั้นมันไปต่อได้ เดี๋ยวถ้าไปต่อได้เดี๋ยวลองไปดูกันเนาะ ตอนนี้ขอเดินในถ้ำนี้ให้ทั่วก่อน ยังไม่ทั่วถึงเลย ตรงนั้นที่เราไป เราลองไปตามทางปกติดู ก่อนหน้านี้เราบินขึ้น คือไม่เห็นไง ไม่เห็นไง ไม่เห็นไม่ผิดไง อึ๊บ ทางนี้ ใช่ทางที่เราบินขึ้นมาใช่ไหม แถวนี้สวยเนาะ ดูดิบรรยากาศ <laughs> มีละอองมีหมอกหมอกน้ำ แบบเหมือนเย็นสบายมากเลย ตอนนี้อากาศเมืองไทยนี้ยังร้อนเลย ไปตรงนั้น ตรงนั้นไปได้ไหม ไปไม่ได้เนาะ หรือว่าไปได้ ไปได้ไหม ลองไปดูกันนะครับ ไม่เสียเปล่า ไม่มีอะไรเสียอยู่แล้ว เขาทำฉากมาให้เราเชยชมนะครับ เชยชม ใช้ศัพท์อะไร โทรศัพท์ดัง ปิดแป๊บ โอเคครับ ชาร์จพลังบิน ฮึดฮึดฮึด จะถึงแล้ว ถึงแล้วครับ เรียบร้อย มีถ้ำด้วยครับ เราลองเดินเข้าไปดูข้างใน มีไฟด้วย หยิบพบ หุ้ย ตัวมาเอ็งเท่งเลย นี่มันตัวอะไร นี่มันคือพ่อพันธุ์แน่เลย เป็นสลามต่างดาว ต่างดาว ต่างดาว มาออกลูกออกหลานแถวนี้นะครับ ดูดิตาเขียวดู เหมือนยิ้มเลยเหมือนยิ้มอยู่ตา ตี โอเคครับแล้วเราเดินเข้ามาข้างในว่าแต่ตัวนี้มันกินอะไรอ่ะ อึ๊บ อึ๊บไม่กินน้ำเนาะ ตัวใหม่นะครับกิน ผักเหมือนกัน กินผักนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเคครับ ปรากฏออกมาทางหลักแล้วเราหาไม่เจอเองใช่ด้วย นี่ไงแถวนี้เรามาแล้วเนาะเคยผ่านมาแล้ว ใช่ไหม ใช่นะนี่ไงที่ข้างหน้าจะเจอไอตัวเขียวๆน่าจะหมดแล้วนะครับเนื่องจากเดินทั่วแล้วอาจจะมีอยู่อีกบ้างเพราะเมื่อกี้ก็บินเข้าถ้ำ มีถ้ำด้วยอ่ะ อย่างเท่ โอเคครับเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าไปเอาสลามไปเก็บแต่บ้านกลับทางไหน ทางไหนเนี่ยเดี๋ยวไปทางนี้ดูเนาะมันมีจุดวาร์ปให้เราวาร์ปกลับอยู่ ไปแต่จำไม่ได้แล้วว่าทางไหน ใช่ทางนี้ไหม ข้างล่างหรือข้างบนข้างบนแล้วกัน ไปครับวิ่ง วิ่ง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  ขึ้นจำบึด เฮ้ย ไม่ใช่ละแต่ไม่เป็นไรกลับทางนี้ก็ได้ที่จริงมันมีปุ่มวาร์ปกลับอยู่นะครับเป็นปุ่มนี่แต่รู้สึกของจะตกหรือเปล่า น่าจะตกแต่ไม่ตกก็ไม่ค่อยอยากกดเท่าไหร่เหมือนกัน โอเคครับวิ่งกลับ จะถึงแล้ว จะถึงก็แย่แล้ว เดี๋ยวตัดกลับเลยแล้วกัน โอเคครับออกมาได้แล้วนี่ถ้าเป็น Stardew นะผ่านตี 2มานี่คงจะสลบไปเรียบร้อยแล้วนี่เล่นข้ามวันได้โคตรโหดถือว่าดี ไม่งั้นคงมองเทงตั้งแต่อยู่ในถ้ำแล้วแหละที่ผ่านมาวันหนึ่งเต็มๆ เพิ่งจะออกจากถ้ำได้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้กินอะไรเลย แต่อยู่รอดได้นะครับ Energy ก็ฟื้นฟูอย่างเร็วถ้า Stardew ทำงี้ได้นี่พูดถึงเกมอื่นเยอะไปนะ โอเคครับเดี๋ยวเราเอาสลามมาปล่อยที่นี่เก็บมาตั้ง26ตัว เก็บมาเยอะไปไหมเนี่ย ฮึบ โอเคแล้วเราก็เอาน้ำ มาใส่นี่ก่อน วิน้ำแห้ง ปึ๊บ เติมน้ำจ้า กินเยอะๆนะน้ำนี้สะอาดนะน้ำนี้อร่อยอร่อย กินครับกินเข้าไป อึ๊บอึ๊บอึ๊บแล้วไม่เห็นมีไอ้ พอตตกมาให้เลยไม่เป็นไรหรือว่ามันไม่กินน้ำละ เดี๋ยวเราลองโดนออร่านี้ดูนะครับว่ามันโอ้โหอย่างแรง เจ็บหนักมากแป๊บหนึ่งนะขอตัวเดียว มาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไง เลื่อนลดเรื่อยๆนะครับทีละ10ด้วย มันเริ่มโจมตีเราได้นะถ้าเกิดเรานี่ใช่ไหม อึ๊บนี่ไง แต่ถ้าเกิดแล้วมันจะหายให้ไหมเนี่ย ปกติมันจะโดนเราไม่เป็นไรนะแต่พอเต็มร้อย <laughs> เราจะเจ็บ โอเคเริ่มลดละ นี่ไงเราลองเดินเข้าไปดูนี่ไงไม่เจ็บแล้วโอเค ถือว่าดีนึกว่าพอเต็มร้อยแล้วจะตายทันทีไม่ใช่เนาะ เดี๋ยวเรา ลองเอาอะไรให้มันกินก่อนนี่อาหารเพียบเลยดองไว้ทุกอย่าง100อันไหนคือผักนี่ไงแครอท ปึ๊บ โอเคไปให้อาหาร ให้เนี่ยเลยให้สดๆเลย อึ๊บ นี่ไงอันใหม่เดี๋ยวขอโยน ให้ทีละตัว ออกมาครับ กินกินเลย ฮึบ อ้าวโยนเกินวับ ฮะบัง ได้แล้วครับ แลดพอตนะครับค่าเงินใหม่ ซึ่งขายได้ราคาดีๆนะครับแต่เงินรู้สึกจะไม่จำเป็นสำหรับเกมนี้ <laughs> เนื่องจากอัปเกรดเต็มหมดแล้ว เราลองเอามาผสมกันดีกว่าครับพริกสลามครับลองกินอันนี้หน่อยจะเป็นยังไงเรามาลุ้นกันอย่าวิ่งหนี ไปไหนแล้ว วับ ว้า ตาเขียวนะครับรู้สึกจะเป็นแบบนี้ทุกตัวเลยเดี๋ยวเราลองเอาตัวอื่นมาดู รู้สึกตาจะเป็นสีเขียวแล้วก็มีออร่าเนาะแล้วก็นี่ไงเหมือนกันเลย <laughs> เอาไปโยนทิ้งก่อน โอ้จากความน่ารัก กลายเป็นน่ากลัวไปเลย จากที่มันยิ้มยิ้มเนาะหน้าบึ้งไปเลยอะ่ะ เรารู้สึกตัวน้ำจะผสมไม่ได้เหมือนเดิมเนาะไหนลองดู นี่ไงไม่กินเด้งออกมา เดี๋ยวไปหยิบตัวอื่นมาก่อน ไปข้างในเรามีของเล่นเยอะเป็นสลามทดลอง เรียกหนูทดลองมันจะดูน่ากลัวไป เอาตัวไหนดีอ่ะเอาแมวแล้วกันโอ้ต้องไปหยิบในความแหลก โอเคอุ้ยได้มา2แหลกหน่อยนะครับแถวนี้เนื่องจากตัวเยอะเกินโดยเฉพาะแมวเนี่ยเก็บมาเยอะมาก <laughs> อยากเลี้ยงไงอยากเลี้ยงเยอะๆแล้วมาผสมเล่นตอนนั้นก็เลยเก็บมา เกิน50ตัวเอาไปผสมเล่นหมดแล้ว ปึ๊บแล้วก็กินเข้าไปครับ วับ ไอ้อุ้ยตัวเขียว น่ารัก แมวเขียวนะครับ ปกติแมวเขียวนี้ไม่เห็นเนาะในชีวิตจริงนอกจาก ยากระแดะเอาแมวไปพ่นสี แมวแล้วไม่ใช่รถเอาไปพ่นสี บ๊ายบาย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาลอง ไปปลดล็อกตัวใหญ่ๆกันเนาะเอาให้ครบเลยในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะขอตัวลาไปก่อนครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย บายจ้า